ไม่มีปจด Amazing มาก อภินิหาร นานๆเกิดขึ้นจริงกับชีวิต
ทุกทีจะตรงเป๊ะเลยเนาะ
ทุกทีเอะอะเป็น ไป
ไปเป็นที่โน่น
รอน้องโซนะคะอ๋อเป็นปจดค่ะรอน้องเซี่ยงไฮ้นะคะอ๋อเป็นปจดค่ะ หมดรอบนี้ปจดหมด Amazing มาก
จะมีน้องกลับมา
โอ้โห
มาละน้อง
ใช่ไหมตัว
แล้วน้องเป็นจีนมาเลยอะ
น้องมโน
น้องกวางโจว
โอ้โห
ใช่ อ่ะครบอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ที่ให้
หน่อยอะ รอบนี้ก็เป็นน้องไชน่าน้องกวางโจว
เป็นน้องกวางโจว
ตลก นานๆจะมาแบบจะไปเที่ยวแบบ
ถ้าผู้หญิงชื่อน้องกวางตุ้ง
กวางเจาได้ไหม คาดหวังนะคะ
หรืออาจจะเป็นน้องไหตี้เหล่า
ทำไมไม่มีปจดไม่ปกติเวลาไปเที่ยวอ่ะจะเป็นปจดตลอดเลยนึกออกปะจะไปประเทศไหนก็ คือเป็นอีกแล้วเป็นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย รอบนี้ มันมาเร็ว ก็เลย ไม่เป็น แฮปปี้
มาละ
ฝากความหวังไว้กับพี่พีโน คือไม่ต้องฝากไว้ที่ไข่หนูเนอะ <laughs> แล้วพีบอกว่ารบกวนไม่ฝากความหวังกับผมครับ ฝากความหวังไว้กับบุ๋มได้เลยครับ <laughs> นางตัวต้นเรื่อง